งานในวันนี้หน่อยจ้า
การร่วมงานในวันนี้ก็วันนี้ได้เทคนิคได้ความรู้ความสวยความงามเยอะมาก
เออ
ตั้งแต่แบบการยืนการโพสต์การถ่ายรูปหรือว่าแม้แต่การแต่งหน้าค่ะ คือเรียกว่าได้ครบถ้วนเลย ก็เรียกว่าเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เราได้เอาไปปรับใช้ในการทำงานได้
เออที่
จริงๆอย่าง
จริงๆก่อนหน้านี้
แบบเวลาถ่ายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเป็นแบบพี่ลูกเกดใช่ไหม
เอออย่างเงี้ยเราแบบ
เราไม่100%ค่ะ เราเหมือนสมมติว่าเราจะโพสต์หนึ่งรูป เราก็หามุมแล้วอะเอามุมไหนดีซ้ายขวาเพื่อนช่วยยังไง แต่ว่าวันนี้มันเหมือนทำให้เราประหยัดเวลามากขึ้น
เออ
อืม
ในการที่เราจะถ่ายรูปว่า โอเคกล้องอยู่ตรงนี้หันขาฝั่งไหนเอียงยังไงหนูว่ามันก็ได้ใช้ประโยชน์จริงๆ
อย่างทริคในวันนี้ที่อยากจะแชร์ต่อมากที่สุด คือยังไง
ทริควันนี้เหรอคะ การนั่งค่ะ
อืม
เออ
การนั่งคือเหมือนแบบเขาบอกว่าให้เหมือน เราต้องไม่ไขว่ห้าง เพราะว่ามันจะทำให้เนื้อขาเนี่ยดูหนาดูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เออ
มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ถ้าเราแบบเบี่ยงขาเล็กๆ แล้วเอาแบบช่วงล่างซ้อนกันนิดนึงก็จะได้องศาที่สวยแล้วก็นั่งหลังตรง
อืมอย่างเรื่องบุคลิกหรือแบบว่าการถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยที่พี่มองว่ามันสำคัญอะไรขนาดไหนณตอนนี้นะยุคปัจจุบัน
ณปัจจุบันพี่ว่าถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญมากนะคะ
อืม
ด้วยความที่ว่า เวลาเราไปคุยงานดีลงานหรืออะไรเงี้ยบุคลิกภาพมันส่งผล outer ส่งผลถึง inner inner ส่งผลถึง
อืม
outer หมดเลย เพราะฉะนั้นสมมุติว่าณวันนั้น inner เราอาจจะยังไม่มั่นใจมาก แต่เรารู้แล้วว่าท่านั่งเราบุคลิกเราควรจะเป็นท่านั่งแบบนี้หนูว่าการ movement การเคลื่อนไหวของร่างกาย ถ้าเราปรับท่าทางไง มันส่งเข้ามาถึง inner ได้เหมือนกัน มันก็เพิ่มความมั่นใจเพิ่มศักยภาพในการกล้าพูดกล้าคิดได้เหมือนกัน
อยากให้ฝากหน่อยครับงานวันนี้หน่อยครับฝากถึงงานนี้ครับ
งานนี้เหรอคะ ค่ะก็ฝากงานฝากเลสอุ้ยหนูไม่รู้หนูนะ
ได้อ่ะฝาก
ได้เอาฝากเกี่ยวกับบุคลิกก็ได้ที่อยากจะแชร์ถึงสาว
เออ เออฝากผ่านแชร์แล้วกันนะ
ค่ะก็ ฝากสาวๆทุกคนนะคะ พี่เชื่อว่าบุคลิกภาพเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็ความมั่นใจก็สำคัญเช่นกัน
อืม
ตอนนี้มีผลงานอะไร
ค่ะ
ผลงานของเราตอนนี้
บ้างคะ
ผลงานตอนนี้เหรอคะก็ ปีหน้านี้นะคะก็จะมีละครเรื่องแสนรักค่ะ on air ทางช่อง 3 แล้วก็ จะมีภาพยนตร์ค่ะ ชื่อเรื่องว่า Happy Mondays ค่ะ แล้วก็จะเพิ่งถ่ายจบไปอีกหนึ่งเรื่อง on air ทางแพลตฟอร์มออนไลน์ก็ฝากด้วยนะคะ
ๆกับปีนี้เป็นไงบ้างคะกับการทำงานมันหนักหน่วงตรงไหนไหม
ปีนี้เออ
ปีนี้เหรอคะการทำงานหนักหน่วงไหมไม่หนักนะหนูรู้สึกว่าหนู happy
อืม ชิลๆเออ
เออ
<laughs> เข้าได้อีกค่ะ
เออ
เออ
<laughs> ส่งมาค่ะ
เออคิดเราคิดว่าตอนนี้เราแบบดังหรือว่ามีกระแสอะไรหรือยังพี่พีจ๋าหลายคนบอกว่าเออ
ประมาณนี้ค่ะ อุ้ย สำหรับตัวพี่เหรอพี่รู้สึกว่าตัวพี่ยังเป็น
อืม
นักแสดงตัวเล็กๆตัวน้อยๆอยู่เลยยังต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์อีกเยอะอย่างวันนี้มานั่งฟังพี่เกดเมธานีมานั่งฟังพี่ซินดี้ก็รู้สึกว่าได้อะไรกลับไปเยอะเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าในการทำงานของเราได้หลากหลายมากขึ้นค่ะแล้วก็ยังต้องเรียนรู้ฝึกฝนอีกมากมายหนูยังเป็นปลาเล็กๆน้อยๆอยู่ค่ะ
อืม เรื่อง
อย่างละครเรื่องหน้าประกบคู่กับใครคะ
อะไรนะคะ
ละครเรื่องหน้า
ประกบเล่นกับใคร
เล่นกับใคร
ละครเรื่องหน้าติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะตอนนี้
ไม่ที่เราไปแล้ว
ที่ถ่ายทำไปแล้วเล่นคู่กับใคร
อ๋อ อ๋อแสนรักใช่ไหมคะเล่นคู่กับพีกองทัพพีค่ะ
เออ อ๋อ
อ่าก็
เป็นการสลับคู่กัน
เปลี่ยนคู่
สลับ
นิดหน่อย
เหรอ
คู่
สลับคู่กันจะได้แฟนๆจะได้เห็นเคมีใหม่ๆกันบ้าง
เออ
เป็นยังไงร่วมงานกับพี่พีท
ร่วมงานกับพีค
พีคน่ารักค่ะก็เป็นคนที่มีความสามารถคนหนึ่งเลยไม่ได้มีแค่ร้องเพลงหรืออะไรอย่างเดียวแต่ทั้งเต้นทั้งการแสดงแล้วก็ คำพูดคำอ่านเขาก็ดีการพูดการจาเขาก็เป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ค่ะแล้วก็มีความรับผิดชอบ
อืม อืม อืมอัน
อันนี้เริ่มถ่ายทำไปหรือยัง
ถ่ายทำจบไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
เหลือแค่ on air เนาะ spoil ได้ไหมคะกับเรื่องนี้
รอแน่
on air ต้นปีหน้าค่ะก็จะเกี่ยวกับครอบครัวคนจีนกับครอบครัวคนไทยที่รุ่นลูกเนี่ยมารักกันแต่ว่ารุ่นคุณป้าหนูกับรุ่นแม่พีคเนี่ย ไม่ถูกกันเลยอย่างสิ้นเชิงแล้วเมื่อแต่งงานกันวัฒนธรรมที่มันแตกต่างกันค่ะมันจะทำให้
อืม
ความขัดแย้งตรงเนี้ยมันจะลงเอยยังไงเนี่ยแหละคือความสนุกของละครเรื่องนี้
อืมเคมีเออคู่เราเป็นยังไง
เคมีคู่เราเป็นยังไงบ้างจะแบบว่าได้เป็นคู่จิ้นคู่ใหม่อะไรอย่างงี้ไหมพีพีพีอะไรอย่างงี้
เคมี ก็ต้องรอ feedback จากแฟนๆเลยค่ะว่าหลังจากละคร on air ไปเรียบร้อยแล้วแฟนๆจะมองว่าคู่เราเป็นยังไงกันบ้างหนูก็รอลุ้นอยู่เหมือนกันเพราะว่าระหว่างถ่ายทำก็ไปดูหน้ามอนิเตอร์บ้างก็รู้สึกว่าก็น่ารักดีนะคะแต่ทีเนี้ยเดี๋ยวเราต้องรอดูว่าหลังจากที่ร้อยเรียงเรื่องราวแล้วพอ on air ออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
อืม
พอสลับคู่กันอย่างเงี้ยค่ะ
เออมันจะมีแบบ
แบบคุณก้าวเขาพูดอะไรกับเราไหมแบบกับการที่คุณจะต้องมามี
เออเปลี่ยน
เขาจะฝากเขาฝาก
คู่ใหม่แล้วนะ
คู่จิ้นอะไรอย่างเงี้
อะไร
เออ
ยเรายังไงดี
เออจริงๆก็ไม่มีอะไรมากนะคะด้วยความที่ว่า พวกเราทุกคนด้วยความที่เราเป็นเพื่อนร่วมงานกันอยู่แล้วเราทำงานกันอยู่แล้วก็สนุกสนานกันไป
อ่ะอย่างล่าสุดที่เราแบบว่าให้สัมภาษณ์ว่าอยู่ด้วยอยู่กับ ก้าวแล้วสบายใจ
ก้าวแล้วแบบเออ
ใช
อะไรอย่างเงี้ย่เออหลายคนก็ยิ่งจับคู่กันไปใหญ่
happy ฟินกันไปใหญ่
ตรงสเปคอีก
อืม
<laughs> ก็เรียกว่าดีค่ะถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องขอบคุณที่ทุกคนชื่นชอบในเคมีเรา
อืม
จริงๆคุยกับก้าวบ้างไหม
ก็คุยบ้างนะคะใช่ใช่
เขาว่าไงบ้าง
เออ
อ๋อหมายถึงเรื่องเคมีอะไร
เรื่องเคมี
ใช่
พวกนี้ใช่
อะไรเงี้
เคมี
ไหมคะ
ยเออ
ก็มองเป็นในทางที่ดีค่ะเป็นในทางแนวโน้มที่ดีแล้วก็ <laughs> ใช่มองไปในทางที่ดี
เขาเห็นที่เราสัมภาษณ์บ้างไหมที่บอกว่าเอ้ยเขาตรงสเปคนะ
ตรงสเปคเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ยังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยอ่ะ
แสดงว่าหลังจากนี้ต้องไปถามเขาแล้วล่ะค่ะ
โอเคได้เดี๋ยวรอพี่ก้าวกลับจากญี่ปุ่นแล้วเดี๋ยวหนูจะลองถามพี่ก้าวดูนะคะ
แต่ตอนนี้เราก็โสด
โสดอยู่
ตอนนี้ก็
โสด
โสดค่ะ
คริสต์มาสมีคู่เดทหรือยังคะหรือจะต้องชวนเขาไหมเดท
เขาดาวปีใหม่หรืออะไรเงี้
ที่จะถึงนี้เขา
เขา
ดาว
ยเออเขา
ดาวอะไรอย่าง
ใด
ดาวไป
เงี้ยมี plan ที่จะไปไหนหรือเปล่า
ช่วงปีใหม่มี plan ไหมมี plan หรือยังเอ่ย
เดี๋ยวอาจจะต้องรอดูอีกทีนึงค่ะว่ายังไงถ้าสมมติว่ามีงานเข้ามาก็รับงานก่อนใช่แต่ว่า
ๆถ้าไม่มีงานเข้ามาคนแรกที่อยากจะชวนไปเดทด้วย
อุ้ยขอเป็นคุณแม่ก่อนละกันใช่
โอเค
อ๋อ
อาจจะเป็นคุณแม่พาคุณแม่ไปทานข้าวอะไรอย่างงี้
เออ
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณ
โอเคค่ะ